แต่งตัวสวยเลย
ค่ะ
อันนี้พอมากระดูกนี่หนู
อืม
ขาหลังมาสิบกว่าปีแล้วพอมาแก่ตัวมา
อ๋อผ่าหลังมา
นี่เงินไม่ค่อยขึ้น
จ้ะ ไม่มีอะไรเช็ดฝุ่นเลย
อันนี้หัว
อืม คนคนคนไหนพอยืนได้
คนน้อง
โอ้ได้ แต่ยืนได้อย่างเดียวเดินไม่ได้
ประคอง ประคองไปออกตรงนั้นแล้วก็กลับไปได้
อื มครับ
แต่คนนี้ต้องลากเตียง สองคนช่วยกันลากออกไปอาบ
อืม แต่สมัยก่อนยายก็ดูคนเดียว อืม
ที่เขาตายหมายความอะไร
ฮะเขาเชิดชู
เชิดชูแม่
ว่ายายเป็นสุดยอดคุณแม่
ฮะ
สุดยอดคุณแม่
แล้วไม่เห็น
เมื่อวานยายเขาบอกว่า
วันแม่วันแม่ในคุณยาย เอ่อ เป็นยังไงบ้างในวันแม่
ก็อยากได้ของกินมั่งอยากเงินใช้มั่ง
อืม
ไม่มีเงินจะใช้
เออ
ตัวก็ทำไม่ได้พิการอีก
อืม
สามคนแม่ลูก
อืม
พิการหมดเลย
อืมมีลูกกี่คน
ตายไปสองเหลือเจ็ดคนมันแปดคู่อ่ะ
อืม อืม
เขา
ตอน
เขาไปกันหมด
เออ
มีแต่ลูก
เออตา
แต่
ตาตาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ตาเออ
ฮะ
สามีแฟนแฟนแฟนยายอ่ะ
ขอไอ้นี่มาเก๋
เสียฮะอายุห้าสิบห้า เดี๋ยวนี้หกสิบกว่าแล้ว
อ๋อ เออ
ที่ตายไปอายุห้าสิบห้า
เออ
ที่ก่อนเหมือนแต่ก่อนที่หนูเคยขอไป
เออ
แต่ก็อยู่ท้องสามเดือนเนี่ย
เออ
ขอเลขบัญชี
โหตอนฝาแฝดอยู่ในท้อง
ฮะ
ฝาแฝดอยู่ในท้องสามเดือนตาย
ท้องสามเดือนตาย
อืม
ออกคลอดมาโรงพยาบาลก็ช่วย
เออ
หลวงเขาเลี้ยงนมมาเดือนปีหนึ่ง
เออ
หลวงก็ให้นมปีหนึ่ง
พิการมากี่ปีแล้ว
แม่สามสิบกว่าปี
ทำไปแล้วเรา
โอ้ยาวเลยเนาะเดินได้ไหมเนี่ยลูก
ไม่ได้
ไม่ได้มา
ก็อยู่
เออ
ตั้งแต่ที่หนูไม่เจอ
ต้องดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ป้อนข้าวอาบน้ำเช็ดตัวเปลี่ยนผ้าทุกอย่างปะแป้งหมดทุกอย่าง
อืม
ขี้เยี่ยวหมดทุกอย่าง
ความรักที่แม่มีต่อลูกนี่ยังไงบ้าง
ฮะ
ความรักที่แม่มีต่อลูกนี่
รักก็สงสารเกิดมาไม่เหมือนเขา
อืม
ไหวพอไม่ไหวแล้ว
อืม
เราก็ยังส่งไปให้อยู่ มันจะเข้าพรรษาก็ส่งไปให้
อืม
ส่งปัจจัยไปให้ส่งขนมไปให้
อืม
มีความเมตตาต่อกันและกันนี่แหละเพราะแกเป็นคนดีมากยายจ้อยเนี่ย
อืม
หาคนอย่างนี้ได้ยากเนี่ย ทุ่มเทต่อวัดทุ่มเทต่อพระศาสนา ทุ่มเทต่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัด พอหลังจากกินข้าวเช้าแล้วลูกป้อนข้าวแล้วก็จะมาวัดละ มาดูแลเรื่องอาหารทั้งวัดเป็นไงพระสงฆ์เจ้าพอมีอาหารทำไหม <coughs> ให้มาดูแล หลังจากพระฉันแล้วกลางวัน <coughs> แล้วมักบอกโยอาหารเยอะแยะก็ใส่ปิโตไปนะ <coughs> ใส่ปิโตไปเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูไอ้สองคนพิการต่อไป
ครับ
เลี้ยงต่อไป
อืม แต่ตอนนี้มาไม่ไหวแล้วเนาะหลวงพ่อ
ไม่ไหวเพราะว่าไม่มีคนส่งมา
อันนี้อันนี้คุณพี่เคยบวชอยู่ก่อนเนาะ
ครับ
อยู่กี่พรรษานะพี่
ยี่ เอายี่สิบขึ้นนะ
อืมแล้วแล้วก็ที่ศึกมาคือยังไงพี่
ก็ร่างกายมันสู้ไม่ไหว
อืม
เพราะว่าร่างกายมัน เบาหวานรุมเร้าโรคหัวใจรุนแรงแล้วก็เส้นสมองตีบ
อืม
อย่างนี้เราเป็นพระใครจะดูแลเราแม่เราก็แก่ แม่ไปวัดทีก็เดินไม่ไหว
อืม แล้วก็ช่วยดูแลตอนนี้ดูแล
ก็หาปลาก็เลี้ยงชีพไป
อืมอืม อ่า
ก็เราไม่หาใครจะไปซื้อกับข้าวไหว
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมูก็ซื้อไม่ไหวกิโลต้องทะโลเท่าไหร่ ปลายังพอได้กิน ได้วันโลสองโลครึ่งโลก็พอได้กิน
อืม
แต่ไม่ใช่ปลาเล็กนะไม่ใช่ปลาใหญ่เป็นตัวเท่โป้
อ่า
อืม
ครับ
นี่ก็จะไปลงใหม่กลัวฝนจะตก
อืม